สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ YouTube Channel Yhimlamai ไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้อยากจะบอกว่าคนรักเสน่ห์จันทร์พลาดไม่ได้นะคะ ก่อนที่จะปลูกเสน่ห์จันทร์แดง เพื่อนๆมาฟังคลิปนี้ มาดูค่ะว่าเขามีความพิเศษหรือควรปลูกหรือเปล่าค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บางบ้านมีเสน่ห์จันทน์แดงอยู่ แต่อาจจะยังไม่รู้สรรพคุณ หรืออาจจะยังไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทน์แดง ชื่อสามัญ King of Heart นะคะ การเขียนในสมัยโบราณจะใช้คำว่าเสน่ห์จันทร์ นอหนูการันนะคะ ตรงคำว่าจันทร์ไม่ใช่คำว่าจันทร์ที่เป็นพระจันทร์นะคะ จะเขียนคำว่าเสน่ห์จันทน์แดงค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์ Homonomina rubescens ซึ่งจัดอยู่ในวงของตระกูลบอนนะคะ อาราซีอีนั่นเองค่ะ ลักษณะของเสน่ห์จันทร์แดง ต้นเสน่ห์จันทร์แดงหรือว่านเสน่ห์จันทร์แดง มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนชื้นของเอเชียและอเมริกา จัดเป็นพันไม้ล้มลุก ลำต้นเกิดจากหัวใต้ดิน ลำต้นมีลักษณะตั้งตรง ประกอบด้วยก้านใบหลายๆก้าน ไม่แตกกิ่งก้านสาขา มีความสูงได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตร นอกนั้นจะเป็นก้านใบและตัวตัวใบค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำหรือแยกหัว เป็นพันไม้ที่อยู่ในที่ร่มนะคะ แล้วก็อยู่ในแดดรำไร ซึ่งจะเจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีความชื้นสูง ระบายน้ำได้ดีค่ะ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะเพื่อนๆ มาดูที่ใบเสน่ห์จันทน์แดงกันค่ะ ใบเป็นใบเดี่ยวค่ะ แตกใบออกตรงส่วนยอดของลำต้น ก้านใบเป็นสีแดง และมีความยาวกว่าแผ่นใบนะคะ โคนก้านใบเป็นกาบห่อหุ้มลำต้น ลักษณะของใบเป็นรูปหัวใจ ปลายใบแหลมนะคะ แล้วก็โคนใบอ่ะจะเว้าลึก ส่วนขอบใบเรียบไม่มีหยักค่ะ ใบมีขนาดกว้างประมาณ สี่ถึงแปด นิ้ว และยาวประมาณ หกถึงสิบสอง นิ้วค่ะ แผ่นใบเป็นสีเขียวสด เส้นใบเป็นสีแดง ถ้าเกิดว่าโดนแสงมากเกินไปจะทำให้เปลี่ยนสีได้ค่ะ ส่วนก้านใบมีลักษณะกลมยาวเป็นสีเขียว หรือสีเขียวอมแดงค่ะ หากเลี้ยงได้อย่างสมบูรณ์ก้านใบอาจจะเป็นสีแดงปนดำ หรือเป็นสีแดงเลือดหมูตลอดทั้งก้านค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่าเสน่ห์จันทน์แดงที่บ้านเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ตามตำนานโบราณค่ะ เขามีความเชื่อเรื่องของการปลูกเสน่ห์จันทร์เฉพาะในรั้วในวังเท่านั้นนะคะ แล้วก็บ้านเรียกว่าบ้านเจ้าพระยาบ้านคุณพระคนที่มีศักดิ์ใหญ่โตเท่านั้นนะคะ ที่สามารถปลูกเสน่ห์จันทร์ได้ในสมัยโบราณ แต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเขามีความเชื่อนะคะ ถ้าเราปลูกเสน่ห์จันทร์ได้สวย มันก็บ่งบอกถึงความเรียกว่าอาชีพการงานที่ดี แล้วก็เขาบอกว่าเป็นลางบอกเหตุหรือลางสื่อให้เรารู้ด้วยว่าสิ่งนี้ดีหรือว่าไม่ดีนั่นเองค่ะเพื่อนๆดอกเสน่ห์จันแดงออกดอกเป็นช่อบริเวณกลางต้น ลักษณะของดอกเป็นแท่งกลมยาวค่ะ ช่อดอกยาวได้ประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว มีลักษณะอวบ และจะมีกาบสีแดงห่อหุ้มไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครที่เลี้ยงจนกระทั่งมีดอกแล้วนะคะ เรียกว่าเราเนี่ยมีฝีมือมากนะคะ แล้วก็มีความถ้าตามความเชื่อเนาะ เขาก็จะบอกว่าจะมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ประสบผลสำเร็จค่ะเพื่อนๆ นอกจากดอกแล้วค่ะ ใครที่สามารถเลี้ยงได้จนกระทั่งเสน่ห์จันทร์นะคะ ออกผลมาได้นะคะ เขามีผลเสน่ห์จันทร์แดงด้วยค่ะ ซึ่งผลของเขาเนี่ยเป็นผลสดขนาดเล็กค่ะ เวลาเราจับดูเนี่ย เขาจะออกนุ่มๆค่ะเพื่อนๆ แสดงว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยสำเร็จราบรื่นนะคะ ตามความเชื่อของโบราณค่ะ สรรพคุณของเสน่ห์จันทน์แดงทั้งต้นมีสารพิษค่ะ ดังนั้นจึงใช้เสน่ห์จันทน์แดงเป็นยาพิษได้ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือใบใช้ภายนอกเป็นยารักษาแผลนะคะ ต่อมาค่ะ หัวหรือเหง้าใช้เป็นยาทาเฉพาะภายนอกค่ะ ซึ่งจะช่วยแก้โรคไขข้ออักเสบได้นะคะ แต่ข้อควรระวังนะคะ เสน่ห์จันแดงทั้งต้นเนี่ยรวมทั้งใบจะมีสารพิษนะคะ การนำมาใช้เป็นยาควรใช้เฉพาะภายนอกเท่านั้นค่ะ ห้ามนำมารับประทานเด็ดขาดเลยค่ะเพื่อนๆ ประโยชน์ของเสน่ห์จันแดงนะคะ ใช้ปลูกเป็นไม้กระถางประดับทั่วไปค่ะ ในบริเวณบ้าน หรือปลูกตามแนวต้นไม้ใหญ่ เสน่ห์จันแดงเป็นไม้ประดับที่เรียกว่ามีรูปทรงสวยงาม เพราะว่าความโดดเด่นของใบเขาเนี่ยเป็นรูปหัวใจค่ะ แล้วก็สีเขียวนะตัดกับก้านใบสีแดงด้วย เรียกว่าสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อีกเรื่องของประโยชน์นะคะ ก็คือเสน่ห์จันแดงเป็นไม้ประดับที่มีความสามารถในการดูดสารพิษ ซึ่งดูดพิษในอากาศได้นะคะ ไปเป็น เอ่อ เขาบอกว่าวัดระดับได้เนี่ย ดูดพิษในอากาศได้ปานกลางค่ะ โดยเฉพาะสารพิษจำพวกแอมโมเนียค่ะ ประโยชน์ข้อต่อมาคือ ในด้านของความเป็นมงคล ว่านเสน่ห์จันแดงจัดเป็นไม้มงคลในเรื่องมหานิยม หากเราปลูกไว้ในบริเวณบ้าน จะเป็นสีมีเสน่ห์แก่ครอบครัว และหากผู้ใดจะคิดเข้ามาทำร้ายใดๆ ก็จะไม่เป็นผลสำเร็จค่ะ เพราะจะทำให้คนร้ายผู้นั้นกลับมีจิตใจที่มีเมตตาขึ้นมาแทน นอกจากนี้ยังเชื่อว่าหากปลูกไว้แล้วจะโชคดี ถ้านำมาตั้งไว้ในร้านค้าจะช่วยให้ค้าขายร่ำรวย มีกำไรดีค่ะ เป็นเมตตามหานิยมแก่คนทั่วไป และหัวยังใช้แกะเป็นรูปนางกวักได้เช่นเดียวกับว่านเสน่ห์จันทร์เขียว ส่วนวิธีการปลูกค่ะ ให้นำอิฐหักนะคะ ทุบให้แหลก ตากน้ำค้างไว้หนึ่งคืน แล้วเอามาปนดินที่ปลูกด้วยหัวว่าน โดยให้ปลูกในวันจันทร์ค่ะ และเวลารดน้ำให้เสกด้วยคาถานะโม พุทธายะ สามจบนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์แดงถือเป็นว่านที่คู่กับว่านเสน่ห์จันทร์เขียว หากนำมาปลูกไว้คู่กันเนี่ยจะทำให้ขลังดีนักแล อันนี้เป็นข้อมูลนะคะที่เขามีการเขียนแล้วก็ส่งต่อกันมานะคะนะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่ปลูกว่านเสน่ห์จันทร์แดงแล้วเนี่ยก็ลองหาเสน่ห์จันทร์เขียวมาปลูกคู่กันนะคะ เรียกว่าเป็นสิริมงคลคู่กัน แล้วก็ทำให้มีการส่งเสริม อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เป็นความเชื่อเกี่ยวกับว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังหาว่านเสน่ห์จันทร์แดงมาปลูกเนี่ย ราคาก็ยังไม่ได้สูงมากค่ะ ยังอยู่ที่หลักร้อยบาทได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ